สวัสดีครับผม Siriphot-Service ครับวันนี้มา service แอร์ ของ Mr. SLIM นะครับ ตัวนี้นะ เสียงนะครับเสียงจะค่อนข้างดังนะฮะ แล้วก็ ดูข้างในนะฮะ จะค่อนข้างสกปรก นะครับ เสียงพัดลมค่อนข้างดังนะครับ ถึงแม้ว่าอันนี้ลูกค้าจะล้างฟิลเตอร์เองนะครับทุกเดือน นี่นะครับก็แผงจะค่อนข้างสกปรกนะเห็นไหมคราบเชื้อรานะครับ ข้างใน นะครับ นี่เราก็ฉีดน้ำยาล้างคอยนะครับรอให้มันทำงานสักระยะหนึ่งนะ เราก็ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทำการ ประกอบนะฮะด้านในเกลี้ยง สะอาดแล้วนะครับ แผงขาว เดี๋ยวทำการประกอบครับประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทดลองเปิดแอร์นะฮะ ลมเย็นออกมาแล้วนะครับแล้วก็เสียงพัดลมเงียบลงไปถนัดตาเลยนะฮะ แล้วก็ลมแรงออกสม่ำเสมอทุกช่อง ไม่มีกลิ่นอับ สะอาดเรียบร้อยนะครับ ส่งงานได้นะครับ